อร่อยไหมครับ
พี่ติ๊กเป็นเซลแมนวัยกลางคนโดยรูปแบบการทำงานนะครับก็ออกไปตามห้างค้าปลีกต่างๆไปตรวจดูสินค้าพูดคุยกับพนักงานขายก็มีทั้งในกรุงเทพและก็ต้องออกต่างจังหวัดซึ่งมองผิวเผินทั่วไปนี่ก็ไม่ต่างอะไรจากหนุ่มออฟฟิศหรือว่าพนักงานออฟฟิศนะครับแต่ที่แตกต่างก็คือทุกที่ที่พี่ติ๊กไปนะครับก็จะมีคุณแม่ไปไหนมาไหนพร้อมกันเสมอครับ
วันนี้ไปไหนครับ
แม่จะไปไหนแม่ก็ไป
เกิดจากปีห้าห้าครับ ตอนนั้นแก เหมือนกับอยู่ดีๆแกก็แกจะอ่อนแรงไป
อืม
ทำให้แกเดินไม่ได้
ครับ
เดินไม่ได้ก็นอนติดเตียง ผมก็เลยเห็นสภาพแบบนั้นแล้วก็ทนทนดูไม่ได้
อืม
ก็คิดว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ปล่อยไปตามธรรมชาติของชีวิต โดยที่เราไม่ไปฝืนชะตามันเลยเนี่ย ป่านนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังนึกสภาพไม่ออกว่า แกจะแข็งแรงได้อย่างนี้ไหม อันนี้เขาลงโปรป่ะ ตอนนี้เขาลงโปรป่ะเมื่อกี้ที่
ของเรามันเป็นสีแถบ
ไอ้ที่บอกว่าตัวที่ยังไม่เข้าเข้ายังสอง เมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ ถามว่าเราก็ดูแลกัน แต่พอหลังจากที่พ่อผมเสียไปมันทำให้ไม่ได้แล้ว เราเหลือคนที่เรารักที่สุดแค่คนเดียวแล้ว
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าถึงมันจะเป็นเรื่องยาก
อืม
แต่เราก็ขออนุญาตหัวหน้าที่ทำงานดีกว่า
ตอนนี้กี่ปีอะที่ที่มาใช้ชีวิตร่วมกัน
ร่วมกันก็ประมาณสักที่อยู่ชิดอย่างนี้นะสักสามปี
กับแม่ อ่า สามปี
ครับไปไหนท่องเที่ยวหรือทำงานต่างจังหวัด
อืม
ทำงานในกรุงเทพเยี่ยมลูกค้า อย่างนี้ไปกันหมดลูกค้าก็รู้จักเวลาผมไปเจอจัดซื้อเนี่ยก็เข้าไปด้วยกันในห้องประชุมเข้าไปประชุมด้วยกันกับจัดซื้อนั่นแหละ เนี่ยสีม่วง
อันนี้คือลงพื้นที่แล้วถ้ามันต้องมีต้องมีการเข้าสำนักงานเข้าออฟฟิศไหมครับ
มีมีครับ
เอาคุณแม่ไปด้วยไหม
ก็จะไปด้วยกันเข้าสำนักงานก็ไปด้วยกันเนี่ยคือ
ไปด้วย
ออฟฟิศผมเนี่ยจะมีสองชั้นก็เลยทำให้หลักๆเนี่ยก็จะไปอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
อยู่อีกอีกชั้นหนึ่งเราก็อาศัยว่าขึ้นไปหาลงขึ้นลงขึ้นลงกันบ่อยๆในเรื่องของ
ไม่ได้อยู่ติดกันแต่อยู่ใกล้กัน
อาจจะอยู่ใกล้กันคือเดินขึ้นไปก็ แป๊บเดียว
อ่า
นะฮะเหมือนก็อยู่บนหัวผมอย่างเงี้ยอ่าก็ขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
ครับ
เราก็ดูเรื่อง เอ่อคอยดูเป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับเรื่องห้องน้ำเองหรือเรื่อง อารมณ์เองบางทีนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นป่วยในเรื่องของเอ่อความจำอะไรอย่างเงี้ยบ้างเล็กน้อย
มีอุปสรรคหรือว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานของพี่ไหมครับด้วยรูปแบบการทำงาน
ด้วยรูปแบบการทำงานก็มีนะคือเราจะไม่คล่องตัว
ครับ
แต่ก็ต้องขอบคุณทางหัวหน้าและก็เพื่อนร่วมงานนะครับรวมถึงลูกค้าด้วย
ครับ
ในการที่ช่วยเหลือแล้วก็เข้าใจ รวมถึงเพื่อนร่วมงานที่เห็นอกเห็นใจกันไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดก็ได้เดี๋ยวพี่ดูในล็อกก่อน
รู้สึกตื้นตันใจในความหัวอกของความเป็นแม่นะ แล้วก็ถ้าเกิดความเป็นแม่เนี่ยถ้ามีถ้าลูกอะทำให้เราได้ถึงขนาดนี้อะมันมันยิ่งฝั่งเงินทองที่ให้มันเป็นความกตัญญูที่ตอบแทนกันโดย สัมผัสได้
ทำไมไม่ไปให้คนอื่นเลี้ยงใช่ไหมฮะจะเลี้ยงยังไงเลี้ยงด้วยเงินหรือจะเลี้ยงด้วยใจถ้าเลี้ยงด้วยเงินก็ไปฝากใครก็ได้แต่คราวนี้มันมันไม่เหมือนแล้วครับเพราะว่าเขาไม่ได้มารู้ถึงใจระหว่างเราจริงๆ
ครับ
เพราะมันมีเรื่องของความผูกพันที่ถ้าจ่ายเงินเข้าไปผมก็เขาคงเลี้ยงให้อะเอาไปผูกไว้กับเชือกอะไรบ้างอย่างนี้ก็คงจะเป็นแบบ เป็นแผลกดทับอะไรทำนองนั้นนะนะแต่พอเราเลี้ยงด้วยใจเนี่ย
อืม
มันจะมีอย่างอื่นที่เราเสริมเข้าไปที่ผมคิดว่ามันไม่เหมือนกับการที่ไปฝากใคร
ครับ
เรื่องของสุขภาพเองเรื่องของอาหารการกินที่เราให้ใจกับแกไปเนี่ย
อืม
อันนี้สำคัญไง
ครับ
สำคัญกว่า
อืม
ที่ตรงนี้ ใครๆก็ทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หวานเอานู้น กินหวานไม่ได้นะ แม่ก็คือ ผู้มีพระคุณสูงสุดแล้วให้ผมทุกอย่าง ให้การศึกษาให้ชีวิตให้การเลี้ยงดู ให้ชีวิตความเป็นอยู่ จนผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะฉะนั้นที่ผมทำให้แกเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับที่แกให้ผมเลยความรักที่แกคอยอุ้มคอยดูแลทนุถนอมเรา และอีกอันหนึ่งที่แกให้ชีวิตผมเนี่ยแกให้ชีวิตผมสองครั้งนะ
อืม
ครั้งแรกคือตอนเกิด
ครับ
อีกครั้งหนึ่งอันนั้นตอนอันนั้นโตแล้วคงประมาณสักประถมผมจะจมน้ำตายเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านตอนนั้นมีแกที่เห็นผมคนเดียว
อืม อืม
แกก็กระโดดลงไป เอาผมขึ้นมา เนี่ย ชีวิตที่สองของผม
อืม